สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิริบาลนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่6แล้วนะครับตอนที่6เกี่ยวกับเรื่องของภาวะซึมเศร้า เราก็ได้เรียนรู้ถึงการจัดการกับปัญหาสภาวะซึมเศร้าของเอลียาซึ่งเป็นประกาศกหรือเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งพี่น้องครับไม่ได้เป็นหลักประกันว่า เราจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงเราจะเป็น ผู้ประกาศหรือผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่หรือไม่ยิ่งใหญ่ เรามีสิทธิ์ที่จะ ได้ ความซึมเศร้าหรือเกิดอารมณ์ซึมเศร้าเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นและเราเองนั้นจะต้องระมัดระวังครับเพื่อที่จะไม่ให้ภาวะซึมเศร้าหรืออารมณ์ซึมเศร้าพัฒนากลายเป็นโรค พี่น้องครับคำว่าโรคซึมเศร้านั้นเป็นเรื่องที่ในเช้าวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ผมจะขออนุญาตนำเสนอเป็นภาษาชาวบ้านนะครับที่เราจะฟังแล้วเข้าใจได้ง่ายครับและเนื้อหาหลักๆในวันนี้นะครับก็มาจากกรมสุขภาพจิตของกระทรวงสาธารณสุขนะครับพี่น้องครับเมื่อพูดถึงโรคซึมเศร้านะครับกับอารมณ์ซึมเศร้าผมได้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ามันเป็นคนละเรื่องกันนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสภาวะซึมเศร้าหรืออารมณ์ซึมเศร้านั้นเป็นเพียงอารมณ์ที่เมื่อถึงเวลาแล้วก็คือตัวกระตุ้นถูกดึงออกไปแล้วนะครับไม่มีวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นก็เบาบางลงซาลงแล้ว ความซึมเศร้าก็จะหายไปครับแต่ถ้าใครก็ตามที่เป็นโรคซึมเศร้า คำว่าโรค บ่งเป็นความผิดปกติจำเป็นจะต้องรับการดูแลรักษาให้อาการทุเลาซึ่งมันต้องใช้ยานะครับฉะนั้นพี่น้องครับความต่างระหว่างโรคซึมเศร้ากับภาวะอารมณ์เศร้าตามปกติธรรมดานั้นก็คือถ้าเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวคลี่คลายลงหรือมีคนเข้าใจเห็นอกเห็นใจอารมณ์เศร้านี้จะหายได้ครับแต่ผู้ที่ป่วยครับเป็นโรคซึมเศร้านอกจากจะมีอารมณ์ซึมเศร้าร่วมกับอาการต่างๆแล้วแต่ชีวิตประจำวันหรือกิจวัตรประจำวันนั้นก็แย่ลงด้วยครับการทำงานก็ไม่เหมือนเดิม คนที่ทำงานบ้านนะครับก็จะทำได้น้อยลงมีงานค้างๆเยอะคนที่ทำงานนอกบ้านก็อาจจะขาดงานบ่อยๆจนถูกเพ่งเล็งนี่แหละครับคือตัวของโรคเองทำให้การประกอบกิจวัตรประจำวันต่างๆนั้นบกพร่อง ดังนั้นพี่น้องครับคนที่ป่วยถึงขนาดเป็นโรคซึมเศร้านั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่เขาไม่ได้เป็นคนอ่อนแอหรือเขาไม่ได้เป็นคนคิดมากหรือเขาไม่ได้เป็นคนที่ไม่สู้กับปัญหาเอาแต่ท้อแท้ซึมเศร้าไม่ใช่นะครับแต่ที่เขาเป็นโรคนั้นเพราะว่าตัวโรคครับ ตัวโรคถ้าตัวโรคได้รับการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมโรคก็จะทุเลาลงครับแล้วคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็ กลับมาหายเป็นผู้ที่จิตใจแจ่มใสได้ พร้อมจะทำกิจวัตรประจำวันต่างๆเหมือนดังเดิม ทีนี้เราจะสังเกตอาการได้ไงครับ มีอาการหลักๆนะครับ7ประการด้วยกัน อาการหลักๆนี้ เราต้องสังเกตนะครับ 1. อารมณ์เปลี่ยนแปลงครับ กลายเป็นคนเศร้าสร้อยหดหู่สะเทือนใจง่ายร้องไห้บ่อยๆอ่อนไหวง่าย บางคนอาจจะไม่มีอารมณ์เศร้าชัดเจนนะครับแต่มันมีความรู้สึกจิตใจหมองหม่น มัวซึม ไม่แจ่มใสไม่สดชื่นเหมือนเดิม เบื่อหน่าย สิ่งที่เคยทำแล้วสนุกก็รู้สึกเบื่อไปหมดหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายขวางหูขวางตา เป็นคนอารมณ์ร้ายไม่ใจเย็นเหมือนก่อนนั่นคืออารมณ์เปลี่ยนแปลงอันที่สองนะครับความคิดเปลี่ยนนะครับ ความคิดเปลี่ยนไป มองอะไรก็รู้สึกว่าแย่มองชีวิตที่ผ่านมาก็เห็นแต่ความผิดพลาดล้มเหลวชีวิตตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันแย่ไปหมดไม่มีใครช่วยได้ หาทางออกก็ไม่เห็นมองอนาคตก็ไม่เป็น รู้สึกท้อแท้หมดหวังกับชีวิตครับ เนี่ยครับคือความคิดมันเปลี่ยน และคิดลังเลครับรู้สึกว่าตัวเองไร้ความสามารถไร้คุณค่าเป็นภาระกับคนอื่นและนอกจากไร้ค่าแล้วนะครับยังรู้สึกว่าตัวเองคับข้องใจยังรู้สึกมีความทรมานใจเกิดขึ้นแน่นอนครับนี่นะครับคือความคิดนั้นมีผลต่ออารมณ์อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประการที่3ครับประการที่3ครับสมาธิความจำแย่ลงหลงลืมง่ายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องใหม่ๆเช่นวางของไว้ที่ไหนก็นึกไม่ออกญาติเพิ่งพูดด้วยเมื่อเช้าก็นึกไม่ออก จิตใจเหม่อลอยบ่อยครับ ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือได้ไม่ถึงหน้า ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงทำงานถูกถูกผิดผิด ผิดผิดถูกถูก ประการที่4ครับมีอาการทางด้านร่างกายอ่อนเพลียง่ายไม่มีเรี่ยวแรง ร่วมกับอารมณ์เบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไร ทำให้คนอื่นดูว่าเป็นคนขี้เกียจ มีปัญหาด้านการนอนหลับยากนอนไม่เต็มอิ่มหลับหลับตื่นตื่นตื่นแต่เช้ามืดแล้วนอนต่อไม่ได้ รู้สึกเบื่ออาหาร ไม่เจริญอาหารเหมือนเดิมน้ำหนักลดครับ ท้องผูกอืดแน่นท้องปากคอแห้งปวดหัวปวดเมื่อย เนี่ยครับคืออาการทางร่างกาย ประการที่5ครับ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเปลี่ยนไป ดูซึมลงครับไม่ร่าเริงแจ่มใสเหมือนก่อนเก็บตัว ไม่ค่อยพูดจากับใครเป็นคนขี้น้อยใจเป็นคนขี้อ่อนไหว เป็นคนที่รู้สึกหงุดหงิดบ่อย และก็ ทนลูกที่สนไม่ได้ มีปากเสียงกับคู่สมรสคู่ครองบ่อยๆอันนี้คือความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป ประการที่6ครับการงานก็แย่ลง ความรับผิดชอบในงานก็ลดลง ทำแบบลวกๆ เพียงให้ผ่านๆไป ทำงานละเอียดไม่ได้เพราะว่าสมาธิไม่มีครับ บางทีก็อาจจะฝืนใจทำแต่พอเป็นมากๆอาการหนัก ก็จะหมดพลังที่จะต่อสู้ลางานบ่อยขาดงานบ่อย มาสายบ่อย ถ้าไม่มีคนเข้าใจหรือให้การช่วยเหลือ ก็จะต้องถูกออกจากงาน อันนี้คือสภาวะที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเขาได้รับการช่วยเหลือ ประการที่ 7 ประการสุดท้ายครับ ในบางรายที่มีอาการรุนแรงนะครับ ก็จะมีอาการโรคจิต มีอาการโรคจิต นอกจาก จะซึมเศร้านะครับ ก็จะมีอาการโรคจิต เช่น หลงผิด นะครับ คิดว่าเป็นคนนู้นคนนี้ ประสาทหลอนครับ แล้วก็ มีความรู้สึกว่ามีคนคอยกลั่นแกล้งครับ ประสงค์ร้าย หูแว่ว นะครับ เสียงมีเหมือนมีคนมาพูดคุยด้วยนะครับ หูแว่ว อาการเหล่านี้ครับ ก็อาจจะเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้น จะต้องได้รับการรักษานะครับ อารมณ์เศร้าหรืออาการโรคจิตหรือโรคซึมเศร้าก็จะดีขึ้นครับ จะทุเลา พี่น้องครับผมอยากจะบอกว่าโรคซึมเศร้านะครับ กับอาการซึมเศร้าหรืออารมณ์เศร้านั้นไม่เหมือนกันนะครับ โรคซึมเศร้า ถึงแม้ว่าเป็นโรคครับก็ยังรักษาได้ง่ายนะครับ ต้องไปหาหมอนะครับ แพทย์จะวินิจฉัยว่าเราเป็นหรือไม่นะครับ ท่านจะสอบถามประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็สัมภาษณ์เรา พอมาถึงตรงนี้นะครับ หลายท่านก็อาจจะถามว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไรเนี่ยโรคซึมเศร้า นะครับมีอยู่3ประการครับ ก็คือกรรมพันธุ์ครับ กรรมพันธุ์นี่มันแก้ไขไม่ได้นะครับ ประการที่2คือสารเคมีในสมองครับ สารเคมีในสมองก็คือระบบสารเคมีของผู้ป่วยซึมเศร้านั้นมีการเปลี่ยนแปลง มีสารเคมีหลายอย่างครับที่ลดลง แล้วก็มีความผิดปกติของเซลล์รับสารเคมีเหล่านี้ ปัจจุบันเชื่อกันว่าเป็นความบกพร่องของการควบคุมประสานงาน ระหว่างระบบ ของสมองนะครับ อันนี้คือประการที่2 สารเคมีในสมองคือไม่สมดุลครับ ประการที่3ครับ ลักษณะนิสัยครับ บางคนนั้นมีลักษณะนิสัยแนวคิดที่ทำให้ตัวเองซึมเศร้า คือมักจะมองตัวเองในแง่ลบ มองอดีตก็เห็นแต่ความบกพร่อง จมอยู่กับความขมขื่น จมอยู่กับความบกพร่องของตัวเอง มองโลกในแง่ร้าย คนพวกนี้ครับ เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่กดดัน เช่น ตกงานหรือหย่าร้าง ลักษณะนิสัยที่มีแนวโน้มจะเกิดโรคซึมเศร้านั้นก็ถูกกระตุ้นครับ ก็ทำให้เกิดอาการซึมเศร้า และถ้าหากว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือ ก็จะสะสมเติบโตกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้นี่ครับคือ3ประการคือกรรมพันธุ์นะครับ และสารเคมีในสมอง และลักษณะนิสัย อยากจะเน้นนะครับว่าถ้าว่าท่านมีอาการที่ดูเหมือนคล้ายกับจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ต้องไปหาหมอนะครับ และการรักษาที่สำคัญก็คือต้องกินยาแก้ซึมเศร้านะครับ ในรายที่อาการไม่มาก หมอนั้นอาจจะช่วยเหลือชี้แนะการมองปัญหาต่างๆในมุมมองใหม่ๆนะครับ แนะนำเรื่องการปรับตัวแนะนำสิ่งที่จะช่วยจิตใจผ่อนคลายนะครับและร่วมกับการให้ยาแก้ซึมเศร้าครับหรือยาคลายกังวลเสริมครับ ในรายที่เริ่มเป็นแล้วไม่ได้รับการรักษานะครับก็จะพัฒนากลายเป็นรายที่รุนแรงครับ คือหนัก ฉะนั้นต้องกินยาครับเพราะฉะนั้นยาที่เข้าไปนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับยาแก้ซึมเศร้า มาถึงตรงนี้นะครับพี่น้องอาจจะถามว่าทำไมอาจารย์ต้องเอาโรคซึมเศร้ามาพูดด้วยอยากจะเรียนทุกท่านนะครับว่าความสำคัญของโรคซึมเศร้านั้นกลายเป็นปัญหาทางสาธารณสุขของประเทศไปแล้วนะครับ โรคซึมเศร้าเป็นปัญหาสำคัญทางสาธารณสุข และเนื่องจากคนที่ป่วยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ แม้ว่าโรคนี้จะสามารถรักษาให้หายขาดได้แต่ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องมันก็จะรุนแรงไปนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้ครับ คนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านั้นจะมีอัตราการฆ่าตัวตายมากกว่าคนปกติถึงพี่น้องรู้ครับเท่าไหร่ครับ20 เท่าเลยทีเดียวนะครับ20 เท่าครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและเนื่องจากว่า มีการสำรวจนะครับว่าใครหรืออาชีพไหนนะครับที่มีอัตราของความซึมเศร้าสูงสุด 3 อาชีพสูงสุดนะครับสูงสุดระดับต้นเลยครับระดับแรกก็คือกลุ่มคนที่รับจ้างขับรถสาธารณะครับรองลงมาก็คือกลุ่มคนที่ว่างงานครับและรองลงมาที่คิดไม่ถึงนะครับก็คือบุคลากรทางสาธารณสุขอันนี้ครับคือเป็นเรื่องที่คนเกิดความซึมเศร้าจากโควิดนะครับพี่น้องครับโควิดเนี่ยพี่น้องน่าสังเกตนะครับคนขับรถสาธารณะแท็กซี่รถเมล์รถรับจ้างทั้งหลายนะครับเพราะเนื่องจากไม่มีนักท่องเที่ยวบ้านเมืองก็ล็อกดาวน์นะครับและเมื่อเศรษฐกิจตกคนก็ตกงานครับอันนี้ก็คือระดับ2ของความเครียดและนำไปถึงภาวะซึมเศร้านะครับและอันดับ3ครับก็คือบุคลากรทางด้านสาธารณสุขคือการที่คนเหล่านี้ครับซึ่งเป็นแนวหน้าเป็นนักรบแนวหน้านะครับเนื่องจากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับเนื่องจากงานที่หนักทำให้ พี่น้องเหล่านี้ซึมเศร้าได้เพราะฉะนั้นเราต้องอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องในหลากหลายสาขาวิชาชีพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาคนที่ต้องให้บริการครับในช่วงโควิด -19 นี้มีงานทำก็จะเหนื่อยนะครับแต่ไม่มีงานทำตกงานก็จะซึมเศร้าเหนื่อยเกินไปก็จะเศร้าได้ครับท้อแท้ใจได้ง่ายครับแล้วก็มียอดคนตายเยอะแยะมากมายก็ทำให้บุคลากรทางด้านสาธารณสุขเหล่านี้ถอดใจหรือบางทีก็ป่วยครับผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ข้าพงหลายได้เรียนรู้เกี่ยวกับรายละเอียดของโรคซึมเศร้าในบางด้านขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านยื่นพระหัตถ์ของพระองค์แตะต้องรักษา บรรดาผู้ที่ป่วยด้วยโรคซึมเศร้าหรือมีอาการซึมเศร้ามีอาการท้อแท้ใจขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเตี่ยช่วยให้พี่น้องเหล่านี้ได้รับการเยียวยาได้รับการบำบัดรักษาที่มาจากพระองค์ช่องทางที่เข้าไปหาแพทย์นั้นอาจไม่ง่ายไม่สะดวกนักขอพระเจ้าที่ทรงเปิดทางทรงนำข้าแต่พระเจ้าขอมอบพี่น้องเหล่านี้รวมทั้งพวกข้าพงทั้งหลายเองให้อยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เมื่อคุกเข้าเฝ้าพระองค์ ร้องทูล ด้วยคำอ้อนวอนจิตใจ ไม่อ่อนระอา พระบิดาทรงคอยฟัง ด้วยใจ ที่ขอพระคุณ ทุกเวลา จึงมีความหวัง ปล่อยภาระวาง ฝากชีวิตในอ้อมแขน ของพระองค์ เมื่อคุกเข้าเฝ้าพระองค์ หัวใจ ทอมลงเชื่อฟัง ยอมรับ พระองค์ทุกทาง สันติสุขครอบครองใจ พระองค์ทรงมีแผนการทุกทุกอย่างทรงจัดเตรียมไว้ ภาระมากมาย ฝากชีวิตและความหวัง ในพระองค์ เมื่อคุกเข้าเฝ้าพระองค์ หัวใจ ทอมลงเชื่อฟัง ยอมรับ พระองค์ทุกทาง สันติสุขครอบครองใจ พระองค์ทรงมีแผนการทุกทุกอย่างทรงจัดเตรียมไว้ ภาระมากมาย ฝากชีวิ ตและความหวัง ในพระองค์